สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 นะคะ ชาวธาตุลมค่ะได้แก่ชาว มิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ชาวกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคมนะคะ และชาวตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่แฮงแมนนะคะ 10 ถ้วยค่ะ ฮาโลแฟนนะคะ และเป็นไพ่ Emperor ค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ มีชาวราศีเมษลัคนาเมษ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรือเป็นคนมีสีมียศมีตำแหน่งรับราชการอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเองเนี่ย กรณีแรกนะ เป็นกรณีที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้มานาน ความจริงมันควรที่จะพัฒนาไปได้ เพราะว่ามันมีไพ่10ถ้วยขึ้นมานะคะ มันควรจะพัฒนาเป็น10ถ้วย แต่มันติดที่ไพ่แฮงแมนนะคะ อาจจะคบกันมานานแล้วก็ ติดขัดในเรื่องราวของความพร้อมนะคะ ที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน ความพร้อมในที่นี้อาจจะเป็นความต่างนะคะ ทางด้านอายุศาสนาวัฒนธรรม หรือความต่างในเรื่องราวของชนชั้น ในเรื่องราวของภาษีสังคมนะคะ หน้าที่การงาน หน้าตาทางสังคมอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ 2ค่ะ คุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะ กับคนที่เขาเรียกว่าไม่โสดนะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ คนที่ ไม่ได้โสดอะ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนะคะ คุณจะรู้มาก่อนหรือไม่รู้มาก่อนก็แล้วแต่นะคะ แต่มันเหมือนกับว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นอุปสรรคตรงนี้แหละที่ทำให้ไม่สามารถที่จะ ก้าวไปสู่การ ใช้ชีวิตเป็นครอบครัวกับเขาได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ในอดีตที่ผ่านมาค่ะของชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วค่ะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆนะคะในเรื่องของความรักของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงเดือนพฤษภาคม 2567 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่2ถ้วย The High Priestess ค่ะ ไพ่ The Sun นะคะ และเป็นไพ่6ดาบชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาววันอาทิตย์ ชาววันจันทร์ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะธาตุเดียวกันกับคุณก็ได้นะ คุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ต่างที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับชาวธาตุลมในช่วงเดือนพฤษภาคมในเรื่องของความรัก ถ้าหากว่าที่ผ่านมาตัวคุณมีความเอ๊ะ ตัวคุณมีความไม่แน่ใจ ตัวคุณมีการวิตกกังวลสงสัยหรือว่าระแวงคนของคุณอยู่นะคะ หมายรู้สึกว่าในช่วงเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รับรู้นะคะ สิ่งที่เขาปิดบังไว้ หรือเขามีโอกาสที่จะรับรู้สิ่งที่คุณปิดบังไว้เช่นเดียวกัน ความแตกโป๊แตกนะคะ ถ้าหากว่าใครปิดบังในเรื่องที่ไม่โอเค ไม่ถูกต้องไม่ดีไว้เนี่ย ก็ไม่มองว่าต้องรอบคอบให้ดีอ่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ จะได้รับรู้ความจริงที่เกิดขึ้น แล้ว มันอาจจะเกิดปัญหาในความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้สึกอึดอัด รู้สึกแบบ เขาเรียกว่าไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้ว อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ดนะ ความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ก็ความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะ โป๊แตกเปิดเผยออกขึ้นมานะคะ ว่าความรู้สึกที่มีต่อกันเป็นอย่างไร นะคะ ความจริงในความสัมพันธ์ที่บอกว่ารัก บอกว่าชอบ บอกว่าเป็นห่วง บอกว่าห่วงใยอ่ะ มันจริงหรือเปล่า หรือเขาไม่ได้มีให้เราแค่คนเดียว มีโอกาสเช่นเดียวกันที่สถานการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นนะคะ เนาะ บางคนมีผลประโยชน์ร่วมกันในความสัมพันธ์ ทำให้ไม่สามารถที่จะแบบ ละทิ้งความสัมพันธ์นี้ไปได้ มันเหมือนลงเรือลำเดียวกันแล้วอะ ไก่เห็น เขาเรียกว่าอะไรอะ สุภาษิตไทยคือไก่เห็นนมงู งูเห็นตีนไก่ อะไรประมาณ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ งูเห็นนมไก่ ไก่เห็นตีนงู อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ซึ่งมันเหมือนกับว่ามีผลประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกัน เลยทำให้ถูกผูกเกี่ยวผูกมัดกันไว้ แล้วไม่สามารถที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ง่ายๆ ประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าบรรยากาศความไม่ใช่บรรยากาศสิความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมและคนที่คุณคิดถึงนะคะความรู้สึกของคุณทั้งคู่ที่มีต่อกันเป็นอย่างไรขอดูของชาวธาตุลมก่อนนะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคิดถึงมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะไพ่9ไม้เท้า Strength ค่ะ ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ The Magician ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา เอาจริงๆแล้วคุณก็รู้สึกอึดอัดนะบางครั้งบางทีก็น้ำท่วมปากเหมือนกันนะคะเรารู้สึกว่า เราต้องรออีกนานสักเท่าไหร่เราต้องอยู่ใน กรอบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแบบอึดอัดแบบเนี้ยไปอีกนานสักเท่าไหร่ความจริงคุณอยากจะมีอนาคตในความสัมพันธ์ที่ดีคุณอยากจะสื่อสารอยากจะพูดคุยอยากจะเคลียร์แต่บางครั้งบางทีมันก็เกินความสามารถหรือตัวคุณก็ทำอะไรไม่ได้มากในความสัมพันธ์นี้ได้แต่รอคอยได้แต่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่าตัวเขา บางคนถูกจำกัด อิสรภาพอะทำนู่นทำนี่ไม่ได้ไปนั่นไปนี่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องเกรงใจเขา แต่ตัวเขาจะมีความเกรงใจให้คุณไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึงค่ะคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ Empress ไพ่คิงถือถ้วยค่ะ ไพ่เดทนะคะ และเป็นไพ่6ไม้เท้าชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะชาวพิจิกนะคะชาววันพุธชาววันศุกร์นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติเนาะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณเอาจริงๆแล้วคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีมากๆเลยอีกคนหนึ่งในชีวิตของเขาเขา ไม่ได้ต้องการที่จะจบความสัมพันธ์เขายังอยากถือความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ ในกรณีของคนที่เขาเรียกว่า เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น third หรือความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือกเขา อยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะแต่เขาก็ไม่ได้เลือกคุณเขาเลือกทุกคนค่ะนะคะเขาอยากมีคน อื่นแล้วอยากจะมีคุณอยู่ด้วยเช่นเดียวกันเขาไม่อยากปล่อยใครและเขาไม่อยากปล่อยใครไปเลยอ่ะเขาไม่อยากปล่อยคุณนะคะแต่ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ตัวคุณกลับมารักตัวเองแล้วคุณเลือกที่จะจริงจังว่าคุณจะไม่อยู่กับเขาแล้วนะคะเขาก็เคารพการตัดสินใจของคุณนะด้วยพลังงานของไพ่เดทเขาก็พร้อมที่จะปล่อยคุณไป แต่ถามว่าเขาอยากจะปล่อยคุณไปไหมก็ไม่ แต่ก็เคารพการตัดสินใจของคุณ ถ้าหากว่าเวลานั้นมาถึงนะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่า outcome มันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรก4เหรียญนะคะ 2ดาบค่ะ นิ่ง Wheel of Fortune นะคะ และเป็นไพ่9เหรียญ ไพ่ของคนโสดนะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ที่คุณถือไว้อะค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ แก้ไขปัญหานั้นไม่ได้ มีโอกาสที่ตัวคุณจะเลือกที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์แล้วกลับมารักตัวเอง ก็ได้เช่นเดียวกันตามหน้าไพ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ 1เหรียญนะคะ ไพ่ อัศวินถือดาบนะคะ ไพ่8ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่10ไม้เท้า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมไพ่ทาโร่แนะนำว่า ถ้าหากความสัมพันธ์เนี้ยคุณพยายามมาแล้วอ่ะตั้งนานตั้งมากตั้งมายแล้วมันเหนื่อยมันหนักมากเหลือเกิน แล้วมันไม่ได้เติมเต็มในสิ่งที่คุณต้องการในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะยื่นข้อเสนอ คุณอาจจะมีการบอกจุดประสงค์ในความสัมพันธ์เขาไปแล้วแหละนะคะ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ได้ตามกำหนดตามระยะเวลาหรือว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันทิ้งมานานมากๆแล้ว แล้วคุณก็เหนื่อย แล้วคุณก็หนักมากๆในความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ค่ะที่คุณจะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่เติมเต็มนี้ เพื่อที่จะไปพื้นที่ใหม่ที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ คนคนนี้อาจจะไม่ใช่สำหรับคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุลมเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ